สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาจับสลากกันนะครับ ผู้ที่เขามาร่วมสนุกกันนะครับ ที่ผมลงโพสต์ไว้เนาะ ว่าลูกค้าเก่านะครับ เขามาร่วมสนุกกันได้ครับ รับคลื่นฟรีไป1ชุดนะครับ เป็นคลื่นทางนะครับ คลื่นทางก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ วง 4.5 นะครับ 15 ลักนะครับ รายละเอียดงานนะครับ เป็นงานต่อโดยสาย PE นะครับ แล้วก็ห่วงทองแดงครับผม เอ็นเบอร์ 80 นะครับผมมีรังเก็บไห้ด้วยครับเพื่อ อันนี้ก็15ลักครับลักกะ ขนาด4มิลครับ ความยาวลักก็อยู่ที่ เกือบ6 นิ้วครับผม เอาไว้ เล่นกับไก่ก็ได้เล่นกับนกก็ได้นะครับ มันสิจบไปในงานตัวเดียว อันนี้ผมสิ แจกฟรีนะครับ แล้วก็รายชื่อผู้โชคดีนะครับ อยู่ในนี้นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิวครับปิว พัดลมนะครับ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เขามาร่วมสนุกนะครับผม สำหรับลูกค้าเก่าเนาะผู้คนดี สั่งคืนไปนะครับผม ก็สมนาคุณนะครับผม คืนกำไรนะครับผม สำหรับงานตัวนี้เป็นงานใหม่นะครับบ่แม่นงานเก่านะงานเฮ็ดใหม่ๆนะครับผม เอามาแจกพี่แจกน้องนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมขอบคุณสำหรับ ความไว้วางใจนะครับผม ที่ขึ้นสายอีสานนะครับได้ มารับใส่ พี่ๆน้องๆนะครับ ทั้งหลายพื้นที่นะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นคลื่นทางคลื่นตีนะครับ งานใหม่งานเล็กนะฮะผม บริการรับทำคืนตามสั่งนะฮะมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาจับสลากกันไปเลยนะครับ รายชื่อผู้โชคดีนะครับ ผมสิได้รับคืนชุดนี้ไปนะฮะ อยู่ใน กระจอล้อนี่แล้วนะครับ ผม กับบ่หลายคนครับผมกับบ่หลายคนเนาะ ก็ถือว่า ก็บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยังครับผม คลื่นชุดนี้ก็มีมูลค่านะครับผมไปหาซื้อตามท้องตลาดกะจิ ราคาใบแดงนี่แหละกะหลายใบแดงพอสมควรอยู่นะครับผมแต่ผมก็สิให้ฟรีนะฮะ เอาไว้เล่นกันเป็นของฝากนะครับผมบ่ได้คิดหยังมากมายเนาะ เอาละครับ <coughs> มาลุ้นกันเลยนะครับว่า ใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับรายชื่อผู้โชคดีก็อยู่ในกระจอล้อนี่คือว่านี่แหละ ก็บ่หลายจะห่างนะครับผม ก็สิ มา เขย่าเขย่าเขย่าจกกันเลยนะครับผม บ่มีกักบ่มีว่าสิให้ไผนะครับห่วยๆๆกระโดดออกไปแล้วครับสงสัยอยากได้หลายนะครับผม เอาละครับ <coughs> บ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะครับเนาะ อึ๊บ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 เขย่ากันก่อนเขย่ากันก่อนแล้วก็จกเลยครับผมจกเด้อ ต้องจกกับคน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 ซะก่อนเลยครับ ปึ๊บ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 ใส่ละ เอาตัวนี้ละ ได้แล้วนะครับผมได้แล้วมาลุ้นนำกันนะครับผม เปิดนะครับเวิร์ดนะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ชื่อว่า พี่บอเบิร์ตนะครับผมพี่บอเบิร์ตชายคานะครับได้รับคืนชุดนี้ไปนะครับผมคืนชุดนี้ไป ฟรีๆนะครับฟรีๆโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายจักกบาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับติดต่อกลับนะครับถ้าเห็นโพสต์นี้นะครับถ้าพี่เห็นโพสต์นี้แล้วนะฮะ กรุณาติดต่อกลับนะครับถ้าผ่านคืนนี้ไป อาจจะเป็นการสละสิทธิ์ก็ได้นะฮะผมหยอกๆนะครับผมหยอกๆครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับด้วยครับผมพี่บอเบิร์ตนะฮะ พี่แกก็สั่งงานไป1ชุดนะครับเป็นงานคืนตีนะฮะ นี่ครับผมจะทำการจัดส่งในเวลาถัดไปนะฮะ ขอบคุณสำหรับ การติดตามแล้วก็เข้ามารวมสนุกนำกันนะครับผู้ที่บ่ได้รางวัลครับบ่ต้องเสียใจด้วยครับรายชื่ออยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมีจัดกิจกรรมให้ เรื่อยๆแหละครับ ช่วงนี้ สำหรับชุดนี้ก็ เป็นงานฝากไปก่อนนะครับงวดหน้านะครับงวดหน้าผมก็สิมี มาให้ร่วมสนุกจับรางวัลกันอีกคือเก่านะฮะจับรางวัลกันอีกคือเก่านะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ครับขอจะฝากงานจักหน่อยหน่อยด้วยครับผม บริการรับทำคืนตามสั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นคืนตีคืนทางงานไม้งานเหล็กนะครับงานไม้งานเหล็กนะฮะ วงเล็กวงใหญ่นะครับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและก็สนใจคลื่นสายอีสานนะครับสำหรับลูกค้าเก่าเด้อครับผมลูกค้าเก่าเด้อ ลูกค้าเก่านี่ก็สิมีลดราคาให้อยู่ 10% นะครับงานก็จะมีรับประกันสินค้าให้ นะครับผมฉีกขาดหักซ่อมเคลมฟรีทุกกรณีเด้อครับผม ส่วนงานนะครับส่วนงานทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะก็จะอยู่ที่หน้าโพสต์ซะส่วนใหญ่นะฮะก็จะมี ช่องทางติดตามหลายๆช่องทางคือกันนะฮะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางครับต่อนะฮะ TikTok นะครับ นักล่าสายอีสานฮะบริการรับทำคืนตามสั่งนะครับทุกรูปแบบเด้อครับผม นี่ครับสำหรับพี่บอเบิร์ตเป็นผู้โชคดีนะครับผม เดี๋ยวจะทำการตัดส่งในเวลาถัดไปนะฮะ ขอแสดงความดีใจด้วยเด้อนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะทำการจัดส่งในเวลาถัดไปนะครับผมขอบคุณครับ